การมีชู้ของนางมันอาจเป็นเพียงแค่ความสุขชั่วคราวแต่ที่เรื่องมันอื้อฉาวเพราะนางหลงผู้ชายจนลืมตัวสวัสดีครับคุณกำลังอยู่ในช่องซดมาม่ามูฟวี่วันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันหนังเรื่องนี้มีชื่อว่ามาดามโบวารี่ฉบับปี 2014 เอมม่าหญิงสาวในวัยย่างเข้า 18 ปีผู้ที่รับการศึกษาจากคอนแวนต์โรงเรียนที่สั่งสอนให้หญิงสาวดูดีมีสง่าราศี เอมม่าเธอมีเรือนร่างที่งดงามดุจดังกับเจ้าหญิงและไม่เคยเสียสิ่งให้ผู้ใด เธอได้แต่งงานอย่างกระทันหันเพราะพ่อแม่ของเธอค่อนข้างที่จะยากจนสามีของเธอเป็นหมอเขามีชื่อว่าชาวโบวารีเขาเป็นหมอบ้านนอกและอยู่ห่างไกลจากในเมืองซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่ได้แต่งงานกันเธอก็ต้องย้ายเข้าไปอยู่กับสามีที่บ้านนอก ถึงแม้ว่าสามีของเธอจะเป็นเพียงแค่หมอบ้านๆแต่เขาก็ค่อนข้างที่จะมีหน้ามีตาในหมู่บ้านพอสมควรนั่นจึงทำให้ชื่อเสียงของเอมม่าถูกขนานนามว่าเป็นมาดามโบวารีเพราะทุกๆคนต่างเรียกชื่อเธอจากนามสกุลของสามี ไม่ว่าเธอจะไปไหนมาไหนต่างก็มีคนรู้จักรวมไปถึงพ่อค้าขายเสื้อผ้าและเครื่องประดับที่ได้นำสินค้ามาขายให้กับมาดามกันถึงที่บ้านกันเลยทีเดียว แต่ถึงกระนั้นส่วนใหญ่เธอจะปฏิเสธพวกเขาเนื่องจากว่าไม่ค่อยมีเงินทองและไม่อยากจะรบกวนสามีของเธอแต่พ่อค้าก็ได้เสนอหนทางให้กับเธอโดยการให้เธอใช้สินค้าไปก่อนแล้วเมื่อมีเงินค่อยๆทยอยจ่ายให้กับเขาก็ยังได้ ในวันต่อมาสามีของเอมม่าได้พาเดินทัวร์รอบๆหมู่บ้านซึ่งที่แห่งนี้มีแต่ชาวนาชาวสวนและไม่มีอะไรที่ดูหรูหราอย่างที่เธอจินตนาการเอาไว้จากนั้นสามีก็ได้พาเอมม่ามาแนะนำให้เพื่อนร่วมงานของเขาได้รู้จักหนึ่งในนั้นก็มีเลยงเสมียนจบใหม่ที่เป็นหนุ่มน้อยรูปหล่อและเขาก็มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเธอซึ่งในขณะที่ร่วมรับประทานอาหารเอมม่าและเลยงก็ได้ส่งสายตาแปลกๆให้แก่กันแต่ด้วยความที่เธอนั้นแต่งงานแล้วจึงมีสิทธิ์มองเลยงเป็นเพียงแค่เพื่อนร่วมงานของสามีก็เท่านั้น ในทุกๆครั้งสามีไปไหนกับเพื่อนๆก็จะพาเอมม่าไปด้วยเลยทำให้เธอได้เจอกับเลยงอยู่บ่อยๆทั้งสองคนได้มีโอกาสพูดคุยกันมากขึ้นซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่คุยกันถูกคอแต่เธอก็รู้ตัวว่าไม่ควรจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้เพราะเธอนั้นมีสามีแล้ว นับวันเอมม่าเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตคู่ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นและไม่เป็นไปตามที่เธอจินตนาการเอาไว้เหมือนในนิยายรักที่เธอเคยอ่านในสมัยที่เรียนอยู่โรงเรียนคอนแวนต์ซึ่งมันก็ทำให้เธอซึมซับความสวยงามความหรูหรามาตั้งแต่ตอนนั้นจนในวันหนึ่งสามีของเอมม่าไม่อยู่บ้านเลยงก็ได้มาหาเอมม่าที่บ้านและชวนไปเดินเล่นที่สวนใกล้ๆทั้งสองคนดูมีความสุขราวกับว่าเป็นคู่รักหนุ่มสาวซึ่งพอตกตอนเย็นสามีของเอมม่าก็ได้กลับมาบ้าน เลยงได้ชวนทุกคนเล่นไพ่พอเล่นไปได้สักพักชาวก็เริ่มง่วงนอนเขาเลยปล่อยให้ทั้งสองคนนั้นเล่นกันต่อไป ซึ่งพอเช้าขึ้นไปนอน เลยงก็ชวนเอมม่าไปคุยกันข้างนอก และเลยงก็ได้สารภาพความรู้สึกที่มีต่อเอมม่าว่าเขารักเธอ จากนั้นเลยงก็จูบเอมม่าแต่เธอก็เลือกที่จะปฏิเสธเขา เพราะต่อให้เอมม่ารู้สึกแบบไหน เธอก็ต้องรู้ตัวว่าตัวเองมีสามีอยู่แล้ว และเรื่องนี้มันก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้น สักพักเอมม่าก็เดินเข้าบ้านไป และทิ้งให้เลยงยืนเสียใจอยู่คนเดียว ในวันต่อมาเอมม่าได้ยินเรื่องบางอย่างจากสามีของเธอว่าเสมียนที่ชื่อเลยงจะย้ายออกไปจากเมืองนี้ โดยที่ลึกๆแล้วเอมม่าเธอก็รู้สึกเสียใจ แต่เธอก็มองอีกมุมว่ามันก็ดีแล้วที่เลยงจะต้องไปอยู่ที่อื่น วันเวลาผ่านไปเอมม่ารู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นสามีหรือแม้แต่เมืองแห่งนี้ โดยที่สาวใช้ของเธอก็รู้ดี เพราะเอมม่ามักจะระบายความรู้สึกพวกนี้ให้กับสาวใช้ของเธอเสมอ พอตกตอนเย็นเอมม่าก็เลยลองชวนสามีให้ย้ายไปอยู่ด้วยกันที่ปารีส แต่สามีของเธอไม่เห็นด้วย เพราะเขาวางแผนว่าจะอยู่ที่นี่ตลอดไป เมื่อเอมม่าได้ยินเช่นนั้น มันยิ่งทำให้เธอโกรธเขาเป็นอย่างมาก และดูเหมือนว่าเอมม่าเริ่มรู้สึกแย่ๆกับสามีที่ไม่ได้ดั่งใจเธอเลยสักอย่าง ในวันถัดมาสามีของเอมม่าได้ชวนเธอไปร่วมงานเลี้ยงของเพื่อน เอมม่ารู้สึกถูกชะตากับเพื่อนสามีมากๆ ซึ่งเขาก็มีชื่อว่ามาคี มาคีมองเอมม่าตลอดเวลา เพราะเขาเองก็รู้สึกหลงไหลในตัวเอมม่า ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะเป็นภรรยาของเพื่อนก็ตาม จากนั้นทั้งสามคนก็ไปขี่ม้าเล่นด้วยกัน นั่นจึงทำให้เอมม่าเธอรู้สึกอารมณ์ดีมากขึ้นเมื่อได้ออกมาเปิดหูเปิดตา แต่สิ่งนี้ก็เป็นเพียงแค่ความสุขชั่วคราวของเธอเท่านั้น พอเอมม่ากลับมายังที่บ้าน เธอก็ได้สั่งให้พ่อค้าเสื้อผ้าตัดชุดสวยๆให้เธอมากขึ้นเรื่อยๆ และทุกอย่างที่เธอสั่งไปนั้นก็ได้ขอลงบัญชีไว้ก่อนตลอด หนี้สินของเธอเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่เธอก็ต้องสวยอยู่ตลอด เพราะเธอคิดเสมอว่าต้องดูดีที่สุดในหมู่บ้าน ซึ่งพอได้ชุดสวยๆสมใจอยาก เอมม่ากับสามีก็ได้พากันไปร่วมงานประจำหมู่บ้าน และบังเอิญได้เจอกับมาคี พวกเขาก็ทักทายกันปกติ สักพักมาคีก็ยื่นกระดาษเล็กๆให้กับเอมม่า และข้อความในนั้นก็เขียนประมาณว่าแอบสามีของเธอมาเจอกับเขาหน่อยได้ไหม เอมม่าเบื่อสามีอยู่เป็นทุนเดิม บวกกับที่เธออยากลองสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต พอตกตอนเย็น เธอจึงแอบเดินทางมาหามาคี จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ลองมีอะไรด้วยกัน พอมีอะไรกันเสร็จ เอมม่าก็รีบกลับบ้าน เพื่อไม่ให้สามีของเธอนั้นสงสัย หลายวันผ่านไป เมื่อเอมม่าอยู่กับสามีนานขึ้นเรื่อยๆ เธอเริ่มรู้สึกคิดผิดที่ได้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ เพราะเธอไม่รักเขาแล้ว เอมม่าเธอก็เลยเดินทางไปหามาคีที่บ้าน และพยายามชวนเขาให้หนีไปอยู่กับเธอที่อื่น แต่ทว่ามาคีก็ไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกับเธอ เพราะสิ่งที่มาคีต้องการก็คือการมีเซ็กกับเธอชั่วคราวเท่านั้น เอมม่าจึงกลับมาบ้านและทำได้แค่นอนตรมเสียใจ สุดท้ายเธอก็ต้องอยู่ในสภาวะแบบเดิม หลายวันต่อมาอาการของเอมม่าก็ดีขึ้นและเริ่มทำใจได้หลังจากที่กิ๊กของเธออย่างมาคีไม่เล่นด้วยและในตอนนี้พ่อค้าขายผ้าก็ได้มาทวงเงินกับชาวสามีของเธอแต่หมอชาวก็ไม่มีเงินพอที่จะจ่ายให้กับพ่อค้า พ่อค้าก็เลยบอกว่าถ้าไม่จ่ายเงินคืนมาบ้างก็จะต้องโดนฟ้องหมอชาวเครียดมากแต่เขาก็ไม่คิดจะต่อว่าเอมม่าเพราะเขารักเธอมากแล้วก็ไม่อยากจะทะเลาะกับภรรยา วันต่อมาสามีก็พาเอมม่าไปเที่ยวเมืองลูอองเพื่อจะไปร่วมงานศิษย์เก่าและเอมม่าเธอก็ได้บังเอิญเจอกับเลยงอีกครั้ง พอทั้งคู่ได้เจอหน้ากันช่วงเวลาที่เคยมีความสุขกับเขาก็หวนคืนกลับมา เอมม่าเธอรู้สึกไม่อยากจะกลับบ้านก็เลยขอสามีอยู่เที่ยวต่อคนเดียวอีกสักวันซึ่งสามีก็อนุญาตโดยที่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ในวันถัดมาเอมม่าก็นัดเจอกับเลยงทั้งสองคนได้พากันไปนั่งรถม้าและพากันไปมีความสัมพันธ์กันต่อที่โรงแรมพอทั้งคู่มีอะไรด้วยกันเสร็จเธอก็ต้องรีบกลับที่พักเพราะไม่อยากให้สามีสงสัย จากนั้นเมื่อเอมม่ากลับมายังที่บ้านเธอก็เอาคิดถึงแต่เลยงเลยขอสามีไปเรียนเปียโนที่ลูอองต่อและแน่นอนอะไรที่ทำให้ภรรยาของเขามีความสุขเขาก็ยินดีเสมอ เอมม่าดีใจมากๆที่มีโอกาสได้อยู่กับเลยงบ่อยขึ้นจนในวันหนึ่งขณะที่เลยงกำลังทำงานอยู่ในออฟฟิศเอมม่าก็ได้เรียกเขามาปรึกษาอะไรด้วยเธอได้ชวนเลยงแต่งงานกับเธอและหนีไปอยู่ด้วยกันที่อื่นแต่เลยงก็ตอบปฏิเสธทันควันเพราะเลยงอยากอยู่กับงานที่เขารักมากกว่าที่เขาจะต้องไปอยู่กินกับหญิงสาวที่มีพันธะ จากนั้นเลยงก็บอกให้เอมม่ากลับบ้านไปเพื่อไปหาสามีของเธอจะดีกว่านั่นจึงทำให้เอมม่าเธอรู้สึกเสียใจอีกครั้งที่ถูกกิ๊กทิ้งไปอีกคน เอมม่ากลับมาหาสามีแต่ทว่าตอนนี้บ้านของสามีกำลังจะถูกยึดเพราะเอมม่าติดหนี้สินเสื้อผ้าและเครื่องประดับเยอะเกินไปเธอเริ่มทะเลาะกับสามีและไม่รู้จะทำยังไงให้พ่อค้าถอนฟ้อง เอมม่าเธอก็เลยตัดสินใจไปหาพ่อค้าคนนั้นถึงที่ร้านและเธอก็พยายามที่จะเอาตัวเข้าแลกทั้งน้ำตาเธอขอให้เขาถอนฟ้องแต่พ่อค้าไม่ได้สงสารเธอแถมกลับมองว่าเธอเป็นผู้หญิงใจง่ายและพ่อค้าก็ได้ไล่ให้เธอออกจากร้านไป ตอนนี้เอมม่าเธอรู้สึกเสียศูนย์มากๆและดูเหมือนว่าชีวิตที่เธอเลือกไม่ได้เป็นไปตามที่เธอหวังและจินตนาการเอาไว้เธอเลยกลับมาที่บ้านและได้นำยาพิษที่สามีของเธอเก็บไว้เพื่อปลิดชีพคนไข้เมื่อคนไข้อยากสิ้นลมแบบไม่ทรมาน เอมม่าทานยาพิษเข้าไปจากนั้นเธอก็เดินร้องไห้และเข้าไปในป่าลึก หลายนาทีต่อมาเธอก็เดินต่อไปไม่ไหว จากนั้นเมื่อสามีของเธอรู้ว่าภรรยาหายไปก็เกณฑ์คนในหมู่บ้านให้ช่วยกันตามหามาดามโบวารี่แต่สุดท้ายก็สายไปเสียแล้วเพราะเธอได้สิ้นใจตายก่อนที่สามีจะมาพบเธอ และหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับนวนิยายเรื่องนี้ตัวเอมม่าเองเธอมีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้ชายได้มากมายไม่ว่าจะเป็นเลยงเสมียนหนุ่มหล่อหน้าตาดีตอนแรกเขาก็จะเอาเธอแต่เธอก็เลือกที่จะปฏิเสธเขาไปสุดท้ายก็ต้องมาเสียใจในตอนหลังและพอเธอได้มาเจอกับมาคี มาคีกลับต้องการมีเซ็กกับเธอเท่านั้นเธอก็เลยเงิบไปอีกคนนั่นก็เป็นเพราะว่าโชคชะตาได้ถูกกำหนดมาแล้วว่าเธอจะต้องอยู่กินกับหมอชาวสิ่งต่างๆที่เธอเคยจินตนาการเอาไว้ก็เลยไม่ได้เป็นเหมือนสิ่งที่เธอคิดหรือเหมือนกับสิ่งที่เธอเคยเพ้อฝันและเมื่อทุกอย่างไม่เป็นอย่างหวังเธอก็เลยเลือกที่จะจบชีวิตตัวเองลงและถ้าคุณชอบนวนิยายเรื่องนี้ก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ